เน็ตจะหมดเลย
เดี๋ยววันนี้จะพา เข้าไปวัดอโศการามนะครับ ไม่ได้มานานแล้วเข้าไปดูสักหน่อยว่า เป็นอย่างไรบ้างช่วงนี้ช่วงอยู่เอเปก ไม่รู้มี เพื่อนๆมาเที่ยวกันที่นี่บ้างหรือเปล่า ใกล้จะถึงวัดแล้วครับ ก็ ข้างหน้าก็จะมี ร้านขายของอยู่บ้างนะ เอาไว้สำหรับ ทำบุญ เดี๋ยวเราจะตรงเข้าไป เข้าไปขับสักรอบหนึ่ง อันนี้เข้ามาในบริเวณวัดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เข้ามาถึงด้านในนี้ก็ ร่มรื่นครับ ก็มีต้นไม้มี อันนี้ใกล้ติด ติดกับโบสถ์เลย ทางทางนี้นะติดกับโบสถ์ ข้างในเขาก็ น่าจะมี การทำอะไรสักอย่างเห็นเขากั้นไว้นะ อันนี้มาถึงหน้าโบสถ์แล้วเดี๋ยวเราจะลองเลี้ยวเข้ามาดู ก็คนก็วันนี้ไม่ค่อยเยอะนะครับ แล้วก็วนให้ดูอีกด้านหนึ่ง ด้านนี้เขา เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไร โอ้เขาเรียกว่า พระธุตัง คาเจดี ครับเดี๋ยวลองซูมให้ดูกันใกล้ๆนะครับ พระธุตังคาเจดี โอเคเดี๋ยวเราจะวน ขวาออกไปนะ จะเป็นทางออก ก็คือเข้ามาชม เท่านี้นะยังไม่ได้ ลงไป เนี่ยทางออกนี่ก็วนขวาออกไปเลย ครับก็เดี๋ยวก็จะเจอประตูใหญ่แล้วก็เลี้ยวซ้ายกลับ ก็วันนี้ก็เดี๋ยว คง จบคลิปเท่านี้ครับก็เข้ามาอัปเดตในวัดอโศการาม เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ